ตวงตั้งเตาเสนอเมนูข้าวอบหน่อไม้แห่งฤดูฝนค่ะ เมนูที่เรียกว่าถ่ายทอดกันรุ่นสู่รุ่นของคนจีนแต้จิ๋วค่ะ ข้าวนี่หอมหอมอร่อยมาก เรามาเริ่มตั้งแต่การเตรียมหน่อไม้ค่ะ หน่อไม้แบบนี้เขาเรียกว่าหน่อไม้หวานค่ะ เราปอกเปลือกข้างนอกออกนะคะ แล้วก็มันจะมีส่วนที่แข็งของหน่อไม้เนี่ยเราจะต้องตัดทิ้ง เนื่องจากว่ามันจะมีเสี้ยนหรือมีเส้นใยที่มันหยาบเกินไปกินแล้วก็ไม่อร่อยค่ะ หน่อไม้ก็ให้ไฟเบอร์เยอะมากๆค่ะ นี้เรามาตัดแล้วก็เตรียมไปต้มก่อน เล็บจิกลงแล้ว เห็นไหมคะว่ามันอ่อนแล้ว โอเค ส่วนนี้ใช้ได้ เวลาที่เราจะต้มเราหั่นให้เขาเล็กลง มันจะได้ต้มง่าย ก็เราใส่ลงไปต้มตั้งแต่ตอนน้ำไม่เดือดเลยก็ได้ค่ะ โอเค ปิดฝา แล้วก็รอให้เดือด หลังจากน้ำเดือดแล้วต้มประมาณ สามสิบ นาทีค่ะ เห็ดหอมนะคะ แช่ให้นิ่มแล้วก็เอาขาออก เราจะหั่นเขาเป็น เรียกว่าเป็นเต๋า เราจะมีต้นหอมซอย จริงๆบางสูตรสำหรับคนจีนแต้จิ๋วเนี่ย เขาใช้ต้นกระเทียมเล็กก็ได้เช่นเดียวกัน กุนเชียงค่ะ เราล้างน้ำให้เรียบร้อย แล้วก็เอามาหั่น กุนเชียงนะคะ อันนี้ก็ใช้กุนเชียงของเมืองไทย แล้วก็ถ้ากุนเชียงแบบกวางตุ้งเนี่ย ก็จะรสชาติแบบไม่หวานมาก แล้วก็จะมีกลิ่นของเหล้าจีนนะคะ ซึ่งเรียกว่าเหล้ากุหลาบ แต่ว่ากุนเชียงไทยส่วนใหญ่รสก็จะออกหวานนำ ต่อไปนะคะจะเป็นหมูสามชั้นนะคะ แต่ถ้าใครไม่สะดวกทานหมูสามชั้นจะเปลี่ยนเป็นเนื้ออกไก่หรือเนื้อไก่ส่วนไหนก็ได้นะคะ นี้ในหมูสามชั้นเนี่ยเขาจะมีส่วนหนังที่เรียกว่ามันจะเหนียวถ้าเราไปอบ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราควรแยกตัดหนังออกมาค่ะ ส่วนหนังนี้เดี๋ยวเอาไว้รองหม้อ ลองใต้ก้นหม้อเราก็จะได้ความหอมของมันหมู ในส่วนนี้เราจะหั่นเป็นชิ้นเล็กๆค่ะ ถ้าสมมุติว่าเราไม่มีหมูสามชั้นแบบ ชิ้นหนาๆแบบนี้ ถ้าถามว่าหมูสไลด์ได้ไหมมันได้แหละ แต่ว่ามันก็อาจจะบางเกินไปนิดนึง นะคะ มันออกจะเป็นแบบลักษณะเป็นเบคอนแทน แล้วก็ได้กลิ่นแต่ว่า กลิ่นหอมของมันหมู แต่ว่าเวลาที่เคี้ยวเนี่ย การที่ใช้หมูหนาหน่อยเนี่ย มันก็มี texture ให้ได้รสสัมผัสดีกว่า ค่ะ ความหนาก็ประมาณเท่านี้ เพราะนั้นมันจะไม่ใช่เบคอน ใครสะดวกใช้หมูลมควันก็ได้นะคะ หมูลมควัน ที่ขายที่เยาวราช ก็หอมดี เราจะลงซอสปรุงรสไว้ก่อน บอกเลยว่าหัวใจของอาหารจีน เมนูจีนเนี่ยต้องอยู่ที่คุณภาพของซีอิ๊วและเครื่องปรุงตรงนี้จริงๆค่ะ Madame Tuang ก็ขออนุญาตแนะนำนะคะซีอิ๊วขาวหมักจากธรรมชาติของ Madame Tuang ค่ะ ไม่มีสารกันบูด ไม่มีผงชูรส ไม่มีน้ำตาล ไม่ปรุงแต่งกลิ่นสีด้วยสารสังเคราะห์ และซีอิ๊วขาวเนี่ยมี sesamin extract สารสกัดจากงาดำขวดนี้ภูมิใจนำเสนอค่ะ เพราะว่า พรีเมียมมากๆที่สุดในเมืองไทยตอนนี้แล้วค่ะ ซอสปรุงรสนะคะ หมักปรุงจิ้มเหยาะใช้ได้สารพัดประโยชน์ค่ะ ซอสปรุงรสมีวิตามิน บี เป็นซอสปรุงรสที่หอมมาก พริกไทยเล็กน้อย น้ำตาลนิดนึง เอาละค่ะ ตอนนี้หมูสามชั้นของเราก็หมักเอาไว้ หน่อไม้เราได้แล้ว เดี๋ยวเราเอามาหั่นค่ะ เราต้มก็เพื่อทำให้บางครั้งหน่อไม้มันจะมีรสชาติของความขมนะคะ ถ้าหน่อไม้ไม่ดี เราก็ต้มลดความขมเขาลงไปเล็กน้อย แล้วก็เวลาที่เราต้มหน่อไม้แบบนี้เราสามารถจะเก็บหน่อไม้เขาได้นาน เรียกว่าเป็นอาทิตย์เลยในตู้เย็น เทคนิคเคล็ดลับในการหั่นหน่อไม้ให้แบบไม่เหนียวนะคะ เขาจะมีเส้นใยตามความยาว เราจะตัดขวางเส้นใยเพื่อไม่ให้หน่อไม้เกิดความเหนียวค่ะ คราวนี้เราจะหั่นอย่างนี้ก่อน เอาชิ้นเป็นลูกเต๋า เอาละค่ะ ตอนนี้มาผัดเครื่องก่อน เห็ดหอมลงเจียวให้หอมก่อน เอาหมูสามชั้นที่หมักไว้ใส่ลงผัด เราเจียวให้น้ำมันหมูออกมาอีกเล็กน้อยค่ะ ใช้ไฟปานกลางค่อยๆเจียว หลังจากนั้นเราจะใส่กุนเชียงค่ะ ผัดกุนเชียงให้เข้ากันก่อน ค่ะ เราปรุงรสด้วยน้ำมันหอยนะคะ ซึ่งมีสารสกัดจากซิงค์หรือว่าแร่ธาตุสังกะสี ไม่มีสารปรุงแต่งกลิ่นสีสังเคราะห์ใดๆ ใช้หอยสกัดอย่างเข้มข้นสูงมาก ซอสปรุงรสค่ะ ใส่กระเทียมลงไปตอนนี้เลยก็ได้ แล้วก็ใส่หน่อไม้ ต้ม พริกไทย น้ำมันงา น้ำตาลเล็กน้อย ผัดให้เข้ากันก่อน หัวใจของเมนูนี้ก็คือซีอิ๊วขาวซอสปรุงรสที่รสชาติแบบเข้มข้นจากการหมักธรรมชาติค่ะ ใส่ข้าวสารที่ซาวน้ำแล้วลงผัด ใส่เหล้าจีน ผัดให้พอหอมค่ะ ตอนนี้คือหอมมาก หอมทั้งกลิ่นเหล้าจีน น้ำมันงา แล้วก็ซอสต่างๆนะคะ เรียกว่าหอมจริงๆค่ะ ค่ะ เราก็เตรียมหม้อดินนะคะ สามชั้นที่ตะกี้เราเอาหนังออกมาก็เอาวางข้างล่าง เราจะเอาข้าวที่เราผัดเอาไว้ลงในหม้อนะคะข้าวอบหม้อดินก็จะอร่อยตรงที่มีข้าวกรอบๆบริเวณขอบหม้อที่เราอาจจะเรียกว่าข้าวตัง ก็อันนี้นะคะขออนุญาตเปลี่ยนหม้อเพราะคำนวณขนาดหม้อผิดจริงๆเพราะว่าถ้าหม้อเล็กเกินไปเนี่ยเดี๋ยวข้าวเขาดีดตัวไม่ดีพอข้าวก็จะไม่สุก เดี๋ยวเราจะใส่น้ำลงไปนะคะเพื่อจะหุงข้าว ข้าวสามถ้วยน้ำประมาณ สามจุดสอง ถ้วยแล้วกัน เพราะว่าเดี๋ยวจะแฉะเกิน ตอนนี้เอาไปหุงตั้งเตาปกติเลยค่ะหลังจากน้ำเดือดแล้วควันออกมาจากหม้อนะคะประมาณ ห้าถึงเจ็ด นาทีค่ะ พร้อมเสิร์ฟค่ะเราก็จะโรยต้นหอมลงไปเล็กน้อยค่ะ ข้าวอบพร้อมเสิร์ฟค่ะ โอ้โหข้างล่างนี่คือเสียงแบบของตัว ข้าวตังนี้แบบว่าเสียงดังกรอบแกรบกรอบแกรบ เรามาชิมกันค่ะ อืม อร่อยมากหน่อไม้ให้สัมผัสที่แบบมีความกรุบกรุบกรับกรับเครื่องต่างๆเข้ากันได้ดีข้าวนี่หอมหอมหอมกลิ่นซีอิ๊วลองไปทำดูนะข้าวอบหน่อไม้สำหรับฤดูฝนนี้ค่ะใครที่ชอบความแซ่บนะคะ Madame Tuang แนะนำเลยพริกขี้หนูค่ะแล้วก็ซีอิ๊วขาว ของ Madame Tuang เนี่ยใส่ลงไปแล้วเวลาทานนะคะตักพริกกับซีอิ๊วราดลงไปแบบนี้อร่อยแล้วก็เพิ่มความหอมมากขึ้นค่ะก่อนจะจบนะคะถ้าอยากได้เมนูอะไรก็คอมเมนต์มาได้เลยค่ะแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ Madame Tuang ด้วยนะคะฝากอุดหนุนสินค้าของ Madame Tuang ด้วยนะคะเซ็ตคู่ครัวค่ะสามารถหาซื้อได้ทางออนไลน์หรือว่าซื้อได้ตามซูเปอร์มาร์เก็ตนะคะวิลล่าฟู้ดแลนด์กูเม่มาร์เก็ตค่ะแล้วก็ริมปิงที่เชียงใหม่ค่ะอย่าลืมนะคะมีสินค้าน้องใหม่ค่ะเป็นน้ำจิ้มสุกี้ค่ะไม่มีสารกันบูดแล้วก็ไม่มีผงชูรสด้วยค่ะเป็นสูตรส่วนผสมระหว่างสุกี้โบราณกับสุกี้กวางตุ้งค่ะสำหรับวันนี้ตวงตั้งเตาลาไปก่อนละค่ะบาย